ถั่วแดงสิรินธร ขอบคุณครับ คือนั้นก็แจกอาการในขยายพันธุ์เรื่อยๆ เราก้นดีคลีให้วัว แม่ว่าลูกมันตกไหม ช่วงนี้ก็ได้ เบอร์มันอันที่เรียกตอนที่เรียก ก็ไม่แล้ว ของต้องหูที่ม่วงกันแล้วนะ ตัวปลูที่ม่วง สีม่วง สีเขียว แต่ว่าหมด
แต่มันเป็นตั้งปีกันนี่นะ
มันผมว่ากันแล้ว
ครับ ในเรื่องของศูนย์เรียนรู้นะครับ คลังอาหารและพืชสมุนไพร อันดับแรกเลยครับ เป็นนโยบายของท่านนายอำเภอห้วยยอดนะครับ ที่จะให้หมู่บ้านทุกหมู่บ้านมาขยายผลเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ในเรื่องของการนำพืชสมุนไพรในท้องถิ่นนะครับ มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพราะอำเภอห้วยยอด โดยเฉพาะโรงพยาบาลห้วยยอดนะครับ ได้ทำยาเกี่ยวกับพืชสมุนไพรเนี่ยเป็นหลัก เป็นยาทางเลือกให้กับชาวบ้านอยู่แล้วนะครับ ก็เลยขยายผลลงมาสู่ รพ.สต. แต่ละ รพ.สต. ตรงนี้นะครับ เป็นจุดเชื่อมโยง รพ.สต. ตำบลปากแจ่มนะ มาประชาสัมพันธ์ให้กับลูกบ้าน เพื่อจะได้ขยายต่อเข้าครัวเรือนนะครับ เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงอะไรต่างๆ เพราะว่าการทำกับข้าวของคนใต้ แน่นอนนะครับว่าจะมีพวกสมุนไพรอยู่ทุกมื้ออยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ทำเพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับคนทั่วไป และอีกอย่างหนึ่งคือจะทำเป็นธนาคารเมล็ดพันธุ์นะครับ จะขยายต่อให้ครอบคลุมทุกครัวเรือนของพื้นที่ตำบลปากแจ่มครับ หลักๆก็มีพืชสมุนไพรนะครับ ก็มีบัวบกนะครับ มีสรรพคุณอยู่ในตัวอยู่แล้ว แค่เลือดตกในท้องอะไรต่างๆ แค่ช้ำในนะครับ มีขมิ้นชัน ขมิ้นชันก็เอาไปทำยาแก้โรคกระเพาะนะครับ ขิงก็เอาไปต้มเป็นชาก็ได้นะครับ หลายๆอย่างผม จำไม่ค่อยถูกนะครับ แต่ว่ามีหลายอย่างมากที่จะสามารถเอาไปทำยาสมุนไพรได้ โดยเฉพาะของอำเภอห้วยยอดนะครับ ของโรงพยาบาล ที่ทำไอ้ต้นไพรนะครับไพรเอาไปทำสกัดเป็นน้ำมันอะไรต่างๆ ที่เอามาแก้ฟกช้ำอะไรได้นะครับ ความตั้งใจคืออยากให้ชาวบ้านเนี่ยนำไปขยายและไปปลูกต่อเนื่องจากว่าโรงพยาบาลห้วยยอดนะครับ เป็นตลาดใหญ่ของอำเภอห้วยยอด และก็ เป็นตลาดของ จังหวัดตรังก็แล้วกันนะครับเพราะว่า ทำเสร็จแล้วก็ต้องขยายต่อไปรพสตทั้ง7จังหวัดภาคใต้ตอนล่างนะครับ ที่ผมทราบข้อมูลมานะครับ ก็เลยอยาก ตรงนี้อยากจะเป็นต้นพันธุ์เพื่อจะขยายต่อไปให้กับลูกบ้านนะครับ ในอนาคต แล้วก็ ความคิดอีกอย่างหนึ่งคืออยากจะต่อยอดเอง เพราะว่าอย่าลืมนะครับ สังคมไทยตอนนี้เป็นสังคมผู้สูงอายุถ้าเขาอยู่กับบ้านเขาจะเป็นผู้ป่วย นะครับ ติดเตียงอะไรในอนาคต แต่ถ้าว่าเขามีกิจกรรมทำแล้วก็เกิดประโยชน์แล้วก็มีรายได้ ผมว่าน่าจะเป็นการดีนะครับ